ตอนนี้ทางเรามีกลุ่มแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มกันได้นะครับผม แต่ต้องตอบคำถามก่อนนะสองข้อนะครับผม ก็ฝากกันมาเป็นลูกกลุ่มเยอะๆนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคนดูด้วยนะครับผม วันนี้จะมาทำการลงดัน ดี เอ็กซ์ นะครับผมทั้งหมด ยี่สิบ รอบนะครับผม เป็นดันหนอนนะ อ่า เป็นดันหนอนก็จะดันแบบพรีเมียมนะครับผม แต่ตัวผมไม่มีพรีเมียมนะ ก็จะดันแบบเป็นพรีเมียมนะครับผมทั้งหมด ยี่สิบ รอบก็ทำการบูตดันเป็นเลเวลหนึ่งนะครับผม ก็จะมาดูกันว่า ยี่สิบ รอบนี้จะมีอะไรดีๆบ้างก็ของก็มีเล็กน้อยนะครับผมสำหรับคนแบบไม่มีของก็สามารถลงกันได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาทำการลงกันเลยครับว่า ยี่สิบ รอบจะมีอะไรดีๆไหม ไปเลย ก็เข้ามาก็เข้ามาทำการคุยกับศพที่นอนเน่าๆอยู่เนี่ยครับ คุยไปเลยแล้วก็ไปทางตามทางนะครับผม วิ่งยาวเลย แล้วก็จะมีมาตีด้วงครับผม ตี monster นะครับผม ตัวที่มีชื่อเอ่อเลขบวก <laughs> จะเป็นเลขแบงค์ไม่ได้ดิ จะมีอักษรบวกตัวสุดท้ายนะครับผม ก็ตีไปจนกว่าเขาจะตายนะ แปลงแบทได้ก็แปลงแบทไปเลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะ ผมจะแปลงแบทสองแล้วกัน จะถามว่าทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันอยากแปลงแบทสองก็แปลงไปเลย ผมจะกดใช้ทั่วไปเลยนะ ทั้งตัวไม่มีพรีเมียมนะครับ มีแค่ทั่วซูเปอร์เรีย เอ่อแบบหนึ่งชั่วโมงนะครับผม ก็ทำการสไลด์ไปข้างหน้าครับผม จะเจอกับเราดงงูนะครับผม <laughs> แล้วก็มาตีงูตัวสุดท้ายนะครับผม ที่มันจะมีตัวสองตัวบวกตัวสุดท้ายนะครับเห็นไหม อ่า แล้วก็ทำการตีเลย ลงหนอนก็ลงง่ายอยู่นะครับ แค่มีจิกนิดเดียวก็ลงได้แล้ว ไม่ยากไม่ยาก ก็วิ่งต่อไปครับ ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับผม ต่อไปก็มาเจอแมงป่องนะ แล้วก็มาตีแมงป่องนะครับ ตัวสุดท้ายนั้นจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด ตีตัวนั้นไปเลยครับผม ตีไป หวดไปทีเมื่อกี้มันตาย <laughs> เราเล่นเราเล่น ก็ตามทางไปเรื่อยนะครับ ก็จะเจอกับหมาตัวสุดท้ายนะครับผม มันจะเป็นหมาตัวสุดท้ายนะ ตัวที่ว่าอยู่ใกล้ศพที่สุดอะคือตัวนั้นนะต้องตีนะครับผม เราก็ตีไปเลยยาวๆ แบตผมจะหมดละ เหลือเจ็ดวิ ผมจะทำการต่อแบตก่อนนะครับผม ก่อนที่จะกด quest นะ ถ้าเรากด quest แล้วเรามาต่อแบตหรือว่ามาแปลงแบตตรงนี้คือเราตายทันทีนะ เราบอกก่อน หลังจากนั้นให้ทำการรีบวิ่งนะครับผม รีบเลย ถ้าช้าไม่ได้นะ แล้วก็รีบมาตีประตูเลยนะครับผม แล้วก็ไปข้างหน้าต่อนะครับผม ห้ามหยุดนะ แล้วก็พยายามเล็งหนอนนะครับผม พยายามเล็งตัวตรงกลางนะ แล้วก็ตีไปเลยครับผม ตีให้มันโดนครบสามตัวครับ ถ้าตีโดนตัวเดียวเรา มันจะช้า เราก็จะทำให้เราตายได้ ตายนี่คือแบบไม่ได้ว่าจะตายแล้วก็สามารถเกิดได้เลยนะ ก็คือถ้าตายก็คือออกดันทันทีนะครับผม แล้วทำการเลื่อนมาข้างหน้าครับผม แล้วก็มาหลบตรงพุ่มไม้เล็กๆเนี่ยครับผม เนี่ยนะพุ่มเนี้ยพุ่มแดงๆเนี่ยเห็นปะ อ่ายืนตรงนี้เลย ยืนรอ ยืนรอ ยืนรอหนอนยักษ์มา พี่หนอนมาแวว อืม ก็แปลงแบตแล้วก็ตีไปเลยครับผม ตีไป ตายยากเหมือนกันนะ <laughs> ของไม่มีนี่ก็ตายยากเหมือนกันนะ <laughs> แต่ของไม่มีก็ลงกันได้ง่ายๆ ไม่ยากไม่ยากแถมใช้เวลาไม่นานด้วย แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้า แล้วก็ทำการเลื่อนวิ่งมาข้างหน้าเลยครับผม มันก็จะมีกระกล่องนะครับผม กล่องไม้ กล่องแรกได้อะไร เฮ้ยหินอัปเกรด ได้อยู่ ได้อยู่ ตอนนี้หินราคาแพงนะครับผม ก็รีบมาทำการตีประตูนะครับผม ตรงนี้ก็ต้องรีบเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเรามาช้าก็จะทำให้เราตายได้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าโดนหนอนทับนั่นเอง แล้วก็มายืนรอตรงนี้นะครับผม ตรงที่มีศพเนี่ย ถ้าเป็นพวกเอ่อสายตีไกลก็ยืนตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ยิงไปเลย ถ้าเป็นแบบเอ่อพวกฟอสกันอย่างนี้ หรือว่าเอ่อ เอฟ เอ อย่างนี้ก็สามารถยืนยิงตรงนี้ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นสายตีใกล้นะครับผม ก็ต้องมาคอยตีใกล้ๆนะครับผม แล้วก็ตีตีไปประมาณเอ่อเลือดของมอนลดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันจะขึ้นแจ้งเตือนตรงข้อความนะครับผม เป็นแจ้งเตือนตัวหนังสือสีส้มๆนะ ลองสังเกตดูดีๆ เราก็ทำการกดก่อนที่ว่าเอ่อจะมีตัวหนังสือแจ้งเตือนนะครับผม เรากดบัฟมิดนะ ถ้าเราไม่กดบัฟมิดนี่คือแบบมันจะทำให้เราตายได้นะ ไม่ว่าคุณจะเลือดเต็มขนาดไหน โดนหนอนทับทีเดียวก็คือตายนะครับผม ก็จะมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรในกล้อง ตีเลย ตีบัฟสักที อีแน่ ได้อะไร โอ้ยดาบ ดาบอะไรอะ ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันว่า ยี่สิบ รอบของเราจะมีอะไรดีๆบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวมารอดูกันครับผม รอบที่ยี่สิบแล้ว เฮ้ยดอกเพชรแดงเว้ยเฮ้ย มาลุ้นกันครับว่ากล่องสุดท้ายจะได้อะไร ดีบัฟไส้เดินวนสั่ง เดินวนก่อนสามรอบ เดินวนกลับสามรอบ ตี โอ้โห เพชร ไหนได้แต่เพชรวะ มันฟาร์มเพชรแดงจริงใช่ไหมเนี่ย ดันเนี้ย ก็ เดี๋ยวแถมให้อีกสักรอบนึงแล้วกัน เป็นยี่สิบเอ็ดรอบนะ ก็ ป่ะ ผมลงระดับ hard นะ เพราะ เอามัน easy ดีไหม เอา hard ก็ได้ รอบหนึ่งรอบสุดท้ายเป็นรอบแถมแล้วกัน อืม มา ยังเป็นหิน มา debuff ใส่ ขออะไรก็ได้ ที่มันไม่ใช่เพชร ตี โอ้โห เพชรสองเม็ดเลย น้ำตาแทบเล็ดเลย ก็เดี๋ยวมาสรุปของให้ฟังนะครับผม ก็จะมาสรุปของให้ฟังนะครับผม หินอวบผมจะไม่นับนะครับผม เพราะว่ามันราคามันโยนตลาดนี้มันไม่คุ้มนะครับผม โยนนี่หนึ่งหมื่นใช่ไหม หักภาษีอีกเหลือเก้าพันก็ไปโยนที่ เอ็น พี ซี ดีกว่านะ เพราะโยนที่ เอ็น พี ซี มันได้ราคาเต็มนะครับผม ก็หินอัปเกรดไฮเอ็ดนะครับผมได้มาสิบเจ็ดเม็ดนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นเก้าสามสามนะครับผม ก็ได้มา สิบสี่ เอ็ม นะครับผม รวมภาษีแล้ว แล้วก็จะเป็นในส่วนของเพชรแดงนะครับผม ยี่สิบสี่ เม็ดนะครับผม ก็ผมก็จะเปลี่ยนเป็น อ่า เป็นเท่าไหร่ดี เป็น ห้าแสนเก้าเก้าแล้วกันนะ <laughs> คำๆ ก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง เอ็ม นะครับผม แล้วก็จะเป็นส่วนของ อ่า อะไรอีกดีอะ ที่ได้มา ก็จะเป็นส่วนของ อ่า ธนูนะครับผม เป็นธนูสองรูนะครับผม ก็ราคาก็มีนิดหน่อยนะครับผม เจ็ดแสน แล้วก็จะเป็นส่วนของดาบนะครับผม เป็นดาบกระป๊อกกระป๋อย ไม่รู้ว่าเอามาทำไมนะครับผม ก็ถ้าใครอยากได้ก็เอาไปได้นะครับผม เล่มละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ล้อเล่นล้อเล่น แล้วก็เป็นดาบ จี สิบสอง นะครับผม ก็ไม่ได้มีประโยชน์เหมือนกัน เอามาทำไมก็ไม่รู้ ก็ผมก็จะไม่ขายนะครับผม ก็จะเอาไปทำการย่อยนะครับ เผื่อได้ใบแบบใบอะไรใบออฟดีๆนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของเพชรฟ้านะครับผม เพชรฟ้าก็ได้มานิดหน่อยนะครับผม ก็ยังไม่ขายนะเก็บไว้ ก็โดยรวมก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครอยากมาลงดันก็สามารถมาลงได้นะ เพราะมันเป็นดันที่ง่ายมากๆ ก็ไม่มีอะไรแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผม กด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
Thank the stars, it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around.